สวัสดีครับคนดูวันนี้ผมได้รับชุดเต่าฟรีนะคนดูนะ เออเนี่ย ดูเอฟเฟกต์มันว้าเป็นไง over action นี่นี่เป็นไง เปิดเลยครับ อืม สวมใส่ทันทีโหยังเท่เชดเอาเรื่องนะ เอาเรื่องชาติเชดโดอย่างเท่เลยครับคุณดูโหเกิน เท่จัดประหลัดไม่ยอมบอกนะดูนะหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วมั้ง จี เอ็ม คงไม่เอาเฮียอะไรมาแจกแล้วล่ะอ๋ออันนี้อีกชามใส่เลยสวมใส่เลยนะรางวัลในตำนานเหรอ เอาหมดเลยโอเค ก็เอาเป็นว่าจบคลิปเพียงนี้ครับ ก็เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะชุดนี้ เอาเป็นภายหลังแล้วกันนะคนดูนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย